มัน เฮ้ยลุง สวัสดีครับ อะลุงชื่ออะไรอะ ลุงเลิง
We rowdy, shout to all my boss boys. Shout, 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 shout to all my boss boys. We rowdy, shout to all my boss boys. Shout, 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 shout to all my boss boys.
ครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในรายการ Top Ten GameReview กับ ไม่ได้มาโปรโมทเซิร์ฟแบบวันนี้เราจะมา B2 ไม่ใช่ดิวันนี้เรา ก็เป็นเซิร์ฟ Attack on Titan เต็มตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ จาก ทำสปาเรียบร้อยฮะ ทุกอย่างเสร็จครบทุกอย่างฮะตอนนี้เรามาอ่ะ สวัสดีลุงเริงสวัสดีครับ ลุงเริงก็จะเป็น quest ไฟนะฮะ quest ไฟนะฮะจะเขียนว่า what the fuck นะฮะ อย่าอ่านนะฮะ มันจะมีคำหยาบมากมายนะฮะ ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเราต้องทำ spawn ไปเลยดีกว่าฮะ เออ นี่ฮะ spawn นะจะมาเกิดในบ้านโง่ๆนี่บ้านหลังนี้นะฮะ ตรงนี้อะไรเนี่ยกลางและแปะแขนโอ้โหสัตว์ดับทอง นะครับ แล้วก็ตรงนี้ตามจริงลงได้นะฮะ แต่ลงแล้วเสียเลือดเราจะไม่นิยมการลงอะเราให้ทุกคนลงแบบผู้ดีในการลงบันไดฮะ โอเคครับ พอลงบันไดเสร็จปุ๊บคุณมาหามันทันนั่นนี่แล้วคุณจะเจอกับ diamond เย้ diamond เย้ diamond diamond เย้เย้ดูได้ชุดแล้วเว้ย เอาละครับตอนนี้ แล้วก็เก็บอาหารไปแล้วแต่คนชอบนะใครอยากได้ของอะไรก็เอาไปเลยฮะ ของฟรีฮะ ตรงนี้ก็เป็นรายการเติมเงินนะฮะ ส่วนตรงนี้นะฮะ เป็นลุงเรืองฮะสวัสดีครับเคารพก่อน คุณเรืองเลย เศร้าลุงเรือง ลุงเรืองมันต้องล่าเริงนี่หว่าตรงนี้เป็น EXP นะฮะ โอ้โหคุณมีเวล 99 เลยเหรอ อัพแม่ง นี่ อัพเลย อัพไปเยอะๆ อัพไปเยอะๆ เออ อัพไปเยอะๆ อัพไปเยอะเออ นี่เหลือ107แล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไหวไม่ไหว เวลกูเยอะเกิน ก็เซิร์ฟนี้ก็ เขาก็แอดมินก็ใจดีนะฮะ แอดมินใจดีอย่าไปกวนมากนะฮะถ้างั้นเขาจะโวยวายนะฮะ <laughs> นะครับ แต่ก็โอเคฮะ ถือว่าเซิร์ฟนี้ก็โอเคอยู่นะฮะ เป็นอะไรที่แบบน่าจะดีบิชตระกูลนะฮะ โอเคครับ พออ่านมาจากอัปเกรดแล้วคุณมาหันมาทางนี้ฮะ คุณจะเจอกับ shop โง่ๆนะฮะ shop ที่เล็กที่สุดนะที่แอดมินเคยทำนะฮะ ก็คือผมเองนะฮะ ทุยคนละเรื่อง ตรงนี้ก็เป็น พูดว่า protection sub ทุย protection shop นะฮะ ก็มีตั้งแต่ 3,500 ขึ้นไปถึง 90,000 เอ๊ะ จะ9,000 บาท เย้ <laughs> นะครับ เป็น 9,000 บาทนะ สงสัยเดี๋ยวผมค่อยบอก เดี๋ยวผมค่อยทำอีกทีนะฮะ ตรงนี้ก็เป็น น่าจะเป็นยศของเซิร์ฟนี้มั้ง เออ ยศของเราก็คือทีมป้องกันเมืองนะฮะ ส่วนเราเดินมาทางนี้เลยครับ นำเสนอฮะ ที่แรกอาวุธต่างๆ อัปเกรดอาวุธต่างๆนะจ๊ะ ขึ้นไปชั้น2ฮะ เป็นที่แลกปืนนะครับ โอเค เราลงมา นี่รถเบนซ์ฮะ รถเบนซ์ผมฮะ <laughs> นะครับผม ส่วนตรงนี้นะก็เป็น warp zone นะ warp zone ต่างๆ มี PVP หาเงิน สร้างบ้านหนึ่งสร้างบ้านสองสร้างบ้านสามนะฮะ ส่วนตรงนี้ฮะ มันมือกันเลยทีเดียวนะฮะ อู้อู้อู้ผมจะไม่เข้าไปนะ ผมกลัว ผมป๊อตนะฮะ ตรงนี้นะฮะ เป็น ที่เดาดวงนะ ที่เดาดวงนะ ที่เดาดวง ที่เดาดวง ที่สุ่มดวงนะฮะ สุ่มดวงว่าใครจะได้เงินที่ดีที่สุดนะครับ เอาละครับ มาทางนี้เลยฮะ ตรงนี้จะเป็นไปอีเวนต์นะ ใครอยากไปก็ไปนะฮะ มีการฝึก ก็อาจฝึกแล้วอาจจะได้ของมา ส่วนตรงนี้ฮะ ตรงนี้เป็นที่ตีหมูฮะ ที่ตีหมูไปทำอะไรได้ฮะ ที่ตีหมูเขาได้เนื้อหมูมา เดี๋ยวพาไปครับ พอได้เนื้อหมูมา เราต้องไปค่ายทหารก่อนนะ ค่ายทหารนะ พอเข้าไปทหารปุ๊บ เอ้ย ใช่ปะวะ เออ เนี่ย เดี๋ยว <laughs> กูลืม แอดมินลืมทำ <laughs> นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันทีนะ โอเคครับ มาตรงนี้นะฮะ เฮ้ย หรือว่ามีวะ ช่างมันเถอะครับ ตรงนี้มาเลยฮะ เฮ้ย จุ๊บ โอ้โห เท่ฮะ โอ้โห สลิงเนี่ย ทุย แค่บันได ฮะ นี่ก็คือเป็นเหมือนเป็นเมืองเวอร์อะไรสักอย่างที่โดนทำลายนะฮะ จากพวกไททันนะฮะ ไททันหน้าโง่นะฮะ ตอนนี้ไททันยังไม่เกิดนะฮะ รู้สึกไททันเขากำลังตายมาแบบมาดเลยมั้ง อู้ ลง ถ้าเกิดลงไม่เป็นจะเจ็บอย่างนี้นะฮะ โอเคครับ มาเลยครับ โอ้โห ผมเป็นคนที่ดี มีชาติตระกูลนะฮะ อะไรเนี่ย โอ้ เฮล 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 ไม่ต้องการ ไม่ต้องเอาอาหารก็ได้นะ ตรงๆ ไม่ต้องการนะ ไม่ต้องเอาอาหารก็ได้นะ เอาแค่ มันจะมีปุ่มอยู่เนี่ย ปุ่มพวกเนี้ยจะเป็นพวกเพิ่มเลือดกับเพิ่มอาหารนะครับ ก็สามารถมากดกันได้นะฮะ ทุกเพศทุกวัยชายหรือผู้หญิงกดได้หมดนะครับ ไททันมันไม่เกิดเลยวะ หรือว่าไททันไม่มาวะ นี่ฮะ เจอฮะ ไททันหมา10 ไททันหมา2นิ้วฮะ <laughs> ไททันหมา2นิ้ว มาจากไหนวะ โอ้ อ้าย โอ้โห มัน damage น้อยนะตัวเนี้ย อุ๊ นี่ ผมสู้มันได้ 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 เมื่ออยู่ในน้ำ เมื่ออยู่ในน้ำกูสู้มึงได้ แต่ถ้าเกิดมึงกัดกู กูตาย นะครับ ถ้าเกิด บอส ไททันพวกเนี้ย ถ้าเกิดเราโดนมาตีทีเดียวเนี่ย เราจะตายนะฮะ ก็ควรระวังนะครับผม นี่ฮะ เกิดแถวนี้ฮะ นะครับ ก็เป็นเซิร์ฟที่น่าเล่นเหมือนกันนะฮะ ก็ทุกคนก็สามารถมาเล่นกับเซิร์ฟนี้ได้นะฮะ ไม่ต้องห่วงนะครับ มาเล่นกันได้นะฮะ เซิร์ฟนี้ เปิดรับมากสุด 60 คนนะฮะ อันนี้ก็ <coughs> คนเล่นไลน์เยอะๆฮะ ก็สำหรับวันนี้คงไม่มีแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปฝึกสลิงกันนิดหน่อยๆ โชว์สเต็ปเทพ เฮ้ย จบปะจบ โอ้โห เป็นไงฮะ ท่านผู้ชมฮะ อุ๊ย จะปะ โอ้โห กูสามาเท่ นะครับสำหรับวันนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะฮะก็ นั่ง ดูผมบ่นไป5นาทีกว่าแล้วนะครับก็ โอเคเพียงเท่านี้นะก็สามารถของทุกอย่างที่ได้ค่าอะไรมาจากนี้ก็จะไปอยู่ในนั้นนะฮะอาวุธตรงอาวุธนั่นเรื่องของเขานะ สำหรับวันนี้ ก็มันมีเวลาแล้วนะครับก็สวัสดีครับกินตับกันในวันบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบาย